โอ้ยนั่งเรือเหรอคะเด็กๆ เด็กๆนั่งเรือจะไปเที่ยวไหนกันคะพี่แทน
จะไปดูลิง
โอ้พี่แทนจะพาน้องๆไปดูลิงนะคะ
นี่ไงลิง
โอ้โห
ลิงนู่นลิงโกย
พา น้องๆขี่เรือ มีพี่แทนใส่เสื้อสีชมพู มีน้องปีใหม่ใส่เสื้อสีขาว แล้วก็มีพี่พลอยใส่เสื้อสีน้ำเงินค่ะ เด็กๆ
ไหนปีใหม่
bye bye แม่หน่อยค่ะ
ไป นะ
ไปเที่ยวกันให้สนุกนะคะ
โดนนะ
น้องๆพายเรือเบาๆลูกเรือจะคว่ำนะ
บ๊ายบาย
สวัสดี FC หน่อยค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ปีใหม่สวัสดียัง <laughs> โอ้ยปีใหม่จะตกค่ะ ปีใหม่จะตก
ตกเรือลมน้ำนะ